That's it.
จริงๆเพลงที่มันเปิดก็สนุกดีนะ
เออสนุกดีไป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 
กูตามพี่เต้ว่ะไอ้เชี่ยมึงอีกแล้วเหรอ
มึงอีกแล้วเหรอ
ไปดาวดวงใหม่ดาวดวงใหม่
ที่ไหนอยู่เนี่ย
ดาวดวงใหม่ดาวดวงใหม่
จะเจอเพื่อนรักจะเจอเพื่อนรักอีกปะวะ
เนี่ยโอ้โหทางไม่
เพื่อดาวดวงนั้น
ดาวดวงนั้นที่ฝันว่าอยากไป
เราต้องไปทางไหนอ่ะ
เอาวะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยมา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทาง
มันจะมี
เหมือนกันอ่ะ
นี้ตามมาตามมา
คนจมไหม
โอเคโอเคแสดงว่าเคยดูเขาแคสมาแสดงว่าเคยดูเขาแคสมา
เขารู้เขารู้เขารู้ ไอ้เหี้ยทางตัน
ทางตัน
อ๋อนี่ไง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 เจอแล้วเจอแล้ว
อ้าวคุณอาร์ตไปไหน
เอาแล้วเขาหายไปไหนกันนะ
นี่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 
นี่ข้างหน้าข้างหน้า คุณอาร์ต
ตามมา
เฮ้ย มีคนหาย
คุณอาร์ต
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
ตายเปล่า ตายเปล่า โอ
รีบปีน้รีบปีนรีบปีน
ยปีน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 
หนอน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 ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
ปีนปีนเร็วปีนเร็วปีนเร็ว ตายไปแล้วเปล่าตายไปแล้วตายไปแล้วสองหน่อตายแล้ว
ปีนอยู่ปีนอยู่
ทำไมมันหนืดวะ
เฮ้ยนี่ไงเสียงคุณอาร์ตคุณอาร์ตขึ้นมาคุณอาร์ตอยู่ไหน
ขึ้นมามันจะมีไซต์ก่อสร้าง
ไม
เฮ้ยอย่าบังผม
ไม่นะ
คุณอาร์ตอยู่ไหน
โอ้ ย
คุณอาร์ตอยู่ไหน
ไม่นะ
โอ้ย
มีคนตก มีคนตก
เกาะลาว
มีคนตก
ใครอ่ะ
ไว้ได้ทันเกาะลาวไว้ได้ทัน
แล้วหมีภูอ่ะหมีภูอยู่ไหน
เอ้า
โดนหนอนแดกไปแล้ว
เดี๋ยวกำลังขึ้นกำลังขึ้น
บัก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 
แต่ตายเห็นหนอนแดก
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เออหรือไปไงอ่ะโดดวิ่งโดดเหรอ
โยด
เลย
เอาว่ะเขาโดดเลยว่ะฮึบมา <laughs> โอ้ยได้ขึ้นใหม่เลยอ่ะ
นอนมาแล้วนอนมาแล้วไปไปไปคุณอาร์คไป โดดโดดโดด
เดี๋ยวนะแล้วทางเข้าบริษัทอยู่ไหนอะบริษัทมาอยู่ไหนอ่ะ
มันมีด้วยเหรอทางเข้าบริษัทอ่ะอ๋อทางนี้ไง
นี่ไงทางนี้ทางนี้ถูกละอ๋อจริงๆจริงๆเราไม่ต้องปีนท่อก็ได้เรามีทางเข้าอยู่ตรงเนี้ยเห็นปะคุณอาร์ตคุณอาร์ตอยู่ไหนคุณอาร์ตไม่ต้องปีนขึ้นมาก็ได้
ไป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  อ๋อ เฮ้ยผมโดดแล้วผมเจ็บว่ะ
คุณอาร์ต เจ็บดิมันสูงอ่ะ คุณอาร์ต
เร็วเร็วมาเร็วทุกคนมาเร็ว
คุณอาร์ตไปไหนอ่ะพี่เต้
คุณอาร์ค คุณอาร์คยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย คุณอาร์คกำลังมาคุณอาร์คกำลังมา
คุณอาร์ตกลับมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต้รออยู่ตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยว
ไปแจ้งไปแจ้งไปแจ้ง ไม่รอหรอกนะ พี่เต้รอตรงนั้นไม่รอหรอกนะ ไปครับคุณดูอ้าวทางตัน ถูก นะ แน่ ขวาร้ายซ้ายดีหรือตรงไปดี ตรงไปแล้วกันนะ เอ๊ะทำไมกูได้ยินเสียงแบบมีตัวอะไรคาน ตึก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  อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว
มีผู้ตายไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
มีภูตายแล้ว
เฮ้ย
พี่เต้อยู่ไหนพี่เต้
นี่ข้างในข้างใน
ข้างในไหนอ่ะ
ข้างในชั้น
ชั้นสอง
นี่
มีของปะ
ยังไม่ได้สำรวจโอ
เฮ้ยตัวเหี้ยอ๋ออ๋อ้อ๋ออุ้ย เต็มเลยไม่ไม่ไม่ กูไม่มีของให้มึง
เฮ้ยแล้วใครเดินได้เมื่อกี้ อ๋อ
แล้ว
เอาเลย
เราไปอันนี้ดีกว่าเราไปห้องอื่นดีกว่า
ตรงนี้น่าจะมีของเยอะอยู่นะ
เอ้ยเราเอาชั้นล่างให้หมดก่อนดีกว่าเราขึ้นไปชั้นบน
ไปครับไปครับ เกมนี้มืดมากเลยมืดมาก
ไปไป เฮ้ยนี่ไงไฟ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 
นี่มีอะไรไหมตรงนี้ทางเดิมที่เรามา
หรอ
เวดดิ้งคืออะไรอ่ะ
มันคือ เราถอดไฟออกไง
อ๋อ
เฮ้ยตอนนี้เป็นงานจัง
ถ้ารู้ว่ามีคนตายแล้วก็ต้องวิ่งกลับไป
ตัน
มันไม่มีอะไรอ่ะ
ไอ้ตรงนั้นนะไอ้ตรง
ตันตัน
แสดงว่าเราต้องไปห้องนั้นเหรอ
ที่มีแมงมุมอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่แล้ว มันมีแมงมุมไง
อืม เราเดินตรงไปเลยไหม ข้างหน้ามันอาจจะมีอะไรก็ได้
โอ้ วิ่ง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 ด่วนวิ่งด่วน
ตัวอะไรอ่ะไม่รู้ว่าวิ่งก่อนนะ
แมงมุมไงแมงมุม
อ้าว <laughs> แมงมุมหรือมันแมงมุมโอ๊ยแมลงสาบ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 
ตันตัน ทำไงอะทำไงทำไง ว้า
ต้องหาพวกมาติ
ไอ้เหี้ยแมงมุมไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโดนแมงมุมตัวมันเริ่มเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ก็มาไอ้เหี้ย
มึงดูใครอยู่วะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยตายหากันหมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีแมงมุมอยู่ก็บนนี่อ่ะ
แมงมุมไม่อยู่มืดอ่ะแมงมุมแม่งเกาะด้านบนโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยหล่นมาทับใส่กูตาย
แล้วแกตายได้ไงอ่ะ
มีผู้โชคดีคนต่อไป
แล้วหมีภูอะโดนหนอนแดกเหรอ
ได้ผมโดนหนอนกินไปเลยกำลังขึ้นเลย
มึงตายตอนไหนวะ อ้
ก็ตอนที่กำลังปีนห้างบันไดอ่ะ
าวแล้วทำไมเขาลงไม่ได้
เอาคุณอาร์คติดอะไรอ่ะเอาบล็อกเอาบล็อก
บักเก็บบัก
เกมกำลังอยู่ในช่วง
คอยดู
Early Access อยู่เลยอะตอนเนี้ย
รอ
กำลังด
เออมาเขียนว่า Early Access นะ
ู
เรา
โยมีนะครับ
จะรอดูว่าจะเจอเพื่อนรักไหมเพื่อนรัก
เพื่อนรักเฮียเพื่อนรักไม่มีตา
เพื่อนรักสองรอบเลย
เฮ้ยส่วนใหญ่ด่านเนี่ยมันจะไม่มีเพื่อนรักแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวกว่าเพื่อนรักมึงเว้ย
อ๋อเหรอ
มันจะเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะ
ได้มันจะเป็นยักษ์
เดี๋ยวนะคุณอาร์คจำทางกลับได้เหรอไม่ใช่ทางนี้นี่แกวันนี้เราจะชนะปะ
จับแดก ชนะผมไปนอนก่อนแล้วง่วง
เฮ้ยนี่ไง
ไม่ชนะไม่นอน
เหี้ย
ยานอยู่ขวายานอยู่ขวา
ขวามือคุณนะ ข้างหลัง
ตรงไปไหน
<laughs> เขามองไม่เห็นหรอวะ
ตรงไป
เมื่อกี้เขามองไม่เห็นจริงดิ
ขอให้หนอนกิน
วิ่งขึ้นยานด่วนด่วน
เฮ้ยได้ยินเสียงหนอน ได้ยินเสียงหนอน
รีบขึ้นยานกระโดดกระโดดเออปิดเอายานขึ้น เอา
เอ้า ทาง
ปิดทางปิดทาง
อีกทางอีกทางอีกทาง
หนอนมันกินจากเราจากบุญญาได้เหรอวะ
คุณอาร์ตลงไป
เหี้ย
คุณอาร์คคุณอาร์คขึ้นผิดทางอ่ะ
ไหนมึงบอกไม่มีไง
เจอเพื่อนรักว่ะ เหี้ยเพื่อนรักอยู่ทุกด่านเลยว่ะ
คุณอาร์ค คุณอาร์คขึ้นผิดทาง
ไอ้เหี้ย จังหวะเมื่อกี้แม่งยังช็อกเลยแม่งช็อก
ดาวใหม่ดาวใหม่ทุกคนดาวใหม่
เฮ้ยนี่มันดาวป่านี่หว่า
ไอ้เหี้ยมียักษ์มียักษ์
ยักษ์ไหน
เออดาว
มันมียักษ์
ยักษ์
เราต้อง
ไหล่ยักษ์คิ้ว
ปิดไฟ
โอ้คุณชัยยักษ์แม่งโคตรน่ากลัวไม่อยากเล่นเลยด่านเนี่ย
ปิดไปก็เท่านั้นแหละพี่
ไม่กลัวไม่กลัว
ปลาปลาปลาลงลงลง
ไปด้วยกันไปด้วยกันไป
หา
กลัวไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
หาทางเข้าหาทางเข้า
มึงรอโดนไล่อะนะกูบอกเลย
หาทางเข้าหาทางเข้า
แล้ววิธีชนะยักษ์ทำไงอ่ะ
วิ่งหนี
ไม่มีเว้ย
ไม่มีหรอ
มันวิ่งเร็วกว่าเราอีกไอ้เหี้ย
ไม่มี
ไอ้เหี้ยมึง
หาทางเข้าเราลองตกลองตก
ต้องฟันต้นคอยักษ์เว้ย
เดี๋ยวไอ้สัตว์นั่นไม่ใช่แล้ว
<laughs>
ไปนะ
เดี๋ยวนะ
เข้าได้ปะ
สแกนคุณชัยกดคลิกขวาสแกนบอกทางเข้าอยู่ตรงโน้นคืออะไรวะงง
ไหน
นี่ไงประตูทางเข้า
ไหน อ๋อนี่เหรอ
มันเนียนประตูมันเนียนไม่ใช่หรอก
อ๋อมันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อมันนี่เหรอ
ใช่มันแค่ข้ามสะพานมาแล้ว
มันเนียน
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไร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 
อะไร
อะไร ตาย ตายแล้ว
เดี๋ยวใครจะออกไปดูวะ
ไม่เอาไม่เอา
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
เขาตายไปแล้ว
มันอยู่ข้างนอกเขาอยู่ข้างนอก
ไม่ เขาบอกไอ้เหี้ย
คุณรักถ้าเขาไม่กลับมาแสดงว่าเขาตาย <laughs>
เออ
กูไม่ออกกูไม่กล้าออก
ไม่มีอ่ะเข้ามาดิ
เอ้า
อ้าว
เข้ามาสิมันไม่มี
นึกว่าตายไปแล้ว
ไม่อย่า
เออ
ไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นมันอยู่ทางมันอยู่ในนู้นมันอยู่ในนั้นอย่าเข้าไป
หลอน
ตัวไรตัวไร
อ่า
มัน
มันบอกมันเจอมนุษย์ดอกไม้วันไหนก่อนหลอน
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นมันเลยตาขาวๆอ่ะ
คราวหน้าจะไม่ขายให้แล้วนะ
เอาเลยใครจะไปก็ไปกูไม่ไปอะคนนึง
โหล ตายยัง
บอกแล้วไม่เชื่อ
ออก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 
บอกแล้วไม่เชื่อ
มันเป็นตัวดำๆตาขาวๆอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
มันเหมือนตัวที่ลักพาตัวฉันไปตอนแรกเลยเว้ยเมื่อกี้
ก็บอกแล้วมันคือมนุษย์ดอกไม้ก็ไม่เชื่อ
ไม่แต่ว่าทางนั้น
ไม่มีอะไรอ่ะ
ตรงนี้มันไม่มี
มันต้องไปทางนั้น
ตรงนี้มันไม่มีอะไรก็
อะไรไง
อ่ะ
ต้องไปฝั่งนั้นอยู่ดีอะยังไงก็ตาม
ไม่เราต้องเราช่วยกันมองไหมเอ้า
คือต้องมองมันเหรอ
เออไม่เราช่วยกันดูระแวงไงถ้ามันมาก็วิ่งหนี
ผมข้ามไม่เป็นน่ะ
คือไอ้ตัวมนุษย์ดอกไม้อะถ้าเราหันไปมองหน้ามันอะมันจะถอย
กระโดด
ชิปชิป
กลับแป๊บหนึ่ง
ชิปกระโดดชิปกระโดด
ใช่ใช่ ต้องช่วยกันมองหน้า
อือ
โอเค
อือ
เออกระโดดมาเลยเออ
อ้าวทำไมกูติดวะลงผมลงไม่ได้
ต้อง
กดย่อกดย่อ
เออโอเค
เหี้ยน่ากลัวชิบหาย
เราต้องช่วย ช่วยกันมองอ่ะเก็ตปะ
มา
ใช่ใช่
นี่ไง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 มองมองมองมันมองมันทุกคนมองมันทุกคนมองมัน
แล้ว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 
อุลตร้าแมน
อย่ามองมันอย่ามองมันอย่ามองมัน
แบบแบบ
มอง
ใครอ่ะ
คุณอาคุณอา
ใครอ่ะ
เย้
คุณอา
พี่เต้พี่เต้
เอ้ยแบบ
พี่เต้แม่งฮาไว้เหี้ย
มองหน้ามันมองหน้ามัน
โดนลากไปแดกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูน้ำกูจะบุ้ง
ขโมยเป็ดคืนมาละ
นี่ไงเอาคืนมาเหมือนกัน
เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ตัวเมื่อกี้เลยตัวเมื่อกี้เลย
อะไรอ่ะ ตัวอะไร มองมองมัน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 
อย่ามองนั้นอย่ามองนั้น
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มองมันมองมันไม่ไม่ไม่
ตายคู่เลยเหรอวะ
อะไรอะวะ เออ
เหี้ย
รัก
เฮ้ย
คุณนะ
มันฆ่าคู่ได้ไงอ่ะ โอ้โห
อุ้ยนี่ไงของคุณอาได้ของว่ะ
รักหนีเหอะเฮ้ยลังเบียร์ลังเบียร์
ของแล้วจะได้จะกลับยังไงอ่ะ
เออเอาไปค่ะ
จะกลับยังไงอ่ะ
ออกไป
ไม่ประเด็นคือกูอยากรู้ไงว่าขากลับเขาจะเจอยักษ์หรือเปล่าไงถ้าส่วนใหญ่ยักษ์มันเจอขากลับ
เออเออไงจะกลับยังไงก่อนนะ
ไม่เอาไอตัวมนุษย์ดอกไม้เฮียนี้ให้รอดก่อนเถอะ
ออกไปเลยคุณอาร์คหนีไปเถอะอย่า
เฮ้ยกูตกใจหมด
เดี๋ยวคุณอาออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
เออออกคุณน้าออกแล้วคุณน้าออกแล้ว
วิ่งกลับบ้าน กลับยานกลับยาน
บอกคุณอาร์คได้ไหมว่ากดคลิกขวาสแกนดูได้ว่ายานอยู่ตรงไหน
เออมาคลิกขวาสแกนดูได้ทุกอย่างปะจริงๆแล้วคลิกขวาสามารถทำอะไรได้โหวตอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ขวามือคุณอาร์ตคุณอาร์ต
ไหนยักษ์มึง
ข้างหน้าข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลยน่ะ
อ๋อเออว่ะข้างหน้าเลยวิ่งไป ย่อทำไม
คุณอาร์ค
เดี๋ยวเจอเพื่อนรักไง
เจอยักษ์ไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยยักษ์มายักษ์มา
ยักษ์มาแล้วนะ ยักษ์มา คุณอาร์ควิ่งสิมันเห็นวิ่งขึ้นยานปิดยานขึ้นไป
ไหน ยักษ์อยู่ไหนผมมองไม่เห็นยักษ์
แต่กูได้ยินเสียงเดินได้ยินเสียงเดิน
ยักษ์มาแล้ว ขึ้นไป
อาขึ้นไปสิ
ปิดประตูออกยาน
เออรอดแล้
แล้วใครปิดไฟยาน
เออ
ว
วะ
ออกยาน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 
เขาจะเปิดไฟเขาจะเปิด
ออกยาน
ยังอีก
ไฟเขาจะเปิดไฟ
โวย
ยังอีก
ไม่ต้องเปิดแล้วออกยานเลยเอายานขึ้น
ถ้าเราอยู่ในยานยักษ์มันจะเข้ามาได้ปะ
ได้ถ้าประตูเปิดมันเอื้อมมือเข้ามา
ประตูมันจะเปิดเองได้เว้ย
แต่นี่ประตูมันปิดอยู่นี่
ประตูมันจะ ไม่ประตูมันจะเปิด
ไม่เดี๋ยวมันมีเวลานับถอยหลังให้
ใช่คุณอาร์รีบขึ้นเปิดยานเร็วเอายานขึ้น
เอาเหรอ
เอ
เออ
คือประตูมัน
อ
ก็
มีโอกาสเปิดได้ใช่ไหม
ไม่มันมีนับถอยหลัง
คือ
อ๋อนับถอยหลังมันจะเปิดใช่ไหม
ระบบไฮดรอลิกประตูอ่ะมันจะนับถอยหลังเลยจาก 100ไปสู่
ใช่มันจะเปิดถ้าไม่รีบ
โอเค
0ได้
เอายานขึ้นนะมันกันคนซ่อนในยานอะเก็ตปะ
อ๋อ
อืม
เออ
การคุณแชมป์เว้ย
ตาย <laughs> ตายกันหมด
ไอ้เหี้ยเออทุกคนตายหมดเลย
ไอ้เหี้ยมันบอกว่าผมพารานอยสุดแล้วอ่ะเอ้ยมึงกับกูสองคนมา
มา
ไอ้ตัวอะไรวะ
อะไรวะตัวเหี้ย ไดโนเสาร์
เยอะๆจังวะ
เฮ
เฮ้ยอะไรโอ้ไอสั้ตว์ตกใจหมด
ย
กูเดินขึ้นเขาไม่ได้ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยนี่ไง let's go ขวาหรือซ้ายดีขวาซ้ายซ้ายดีขวาซ้าย
ไปมึงกับกู ไปซ้ายก็กัน ไอสัตว์ปากเจ็บแม่
สัตว์เอ้ยเย็ดแม่
ไม่มีของเลย
ตรงกลางเลยว่ะ มานี่มา เดี๋ยวประตูล็อก
ตรงกลางเหรอ
ตรงกลาง
เออ <coughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้โห แล้วขวา
ข้างล่างจะมีประตูอยู่
เมื่อกี้
ข้างล่างมีประตูอยู่นี่
ประตูล็อกเว้ย
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วก็ต้องทางนั้นทางเดียวแหละขวาเนี่ย เนี่ยมึงไปได้เว้ย
ไปเลยปะ
ไม่มีเหี้ยอะไรด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีทางแยกเหรออ๋อซ้ายตันไม่ใช่
มันมีทางแยกว่ะ
อ๋อไม่ทางกลมๆมีทางกลมๆกูไม่เข้าใจมึงทำทางให้วงทำไม
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเจอกระป๋องน้ำอัดลมวะ
เก็บได้ปะวะ
เก็บแล้วเก็บแล้วไอ้เหี้ยมีแค่เนี้ย
เสียงปะได้เสียงปะ
ได้ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยอะไรกัน
โอเค
ไปฝั่งนึงไปฝั่งนึง
อยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อนี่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 
ทำไมอ่ะ
อุ้ยเหี้ยตกใจ
นี่
ทางนี้มาทางนี้
ไม่มีทางตัน
เฮ้ยมันหมดแล้วนี่
อยู่หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวแล้วมันผมเก็บกุญแจได้มา
หมดแล้วอ่ะ อ๋อมีเมื่อ
ไม่มีกุญแจด้วย
เอ้า
กี้มีห้องล็อกมีห้องล็อก
อ่ะ
แสดงว่ามันต้องในห้องใช่ปะ
อยู่ นี่ห้องตรงกลางนี่
ไปไปเปิด ไปเปิดเปิด
นี่เลยนี่เลย
ทางตันนะอ๋อ
เออ
ไป เอาไงไปไหน
เจอกุญแจได้ไงวะ
ติดสะท้อนคุณอาว้า
ไปขวา อะไรอะไร
อะไร
แมงมุมแมงมุม
อะไรไม่รู้
ไหน
เดินไปนี่
ไหนโอ้ยมีแต่
โอ้ยโอ้
แลเต็มเลย
เฮ้ย
ยโอ้ย
อ่ะ
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
โอ้ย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 
โอ้ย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 
โอ้ยถอยไปเหี้ยถอยไป
ทำไม
อยู่ไหนกันนะ
ถอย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  เดี๋ยวผมมาถ้าผมไม่กลับมาอีก
มันน่าจะไม่เข้า เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงเขาอยู่ข้างในกัน
ออกไปแล้ว
โหล
อ้าย
โหล โอ้ย หนีหนีแล้ว มันเฝ้าคุณอามันเฝ้ามันแดก ไปสองหนอ กูจะไม่กลับบ้านมือ ฮะ ฮะ อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ไปแล้วเหี้ยโอ้
เอาอย่าหันหลังให้มา
โอ้ไกลมาก
อย่าหันหลังเข้ามา
กูไม่รู้กูเล่นไม่เป็น
หันหลัง
เต้
หันหลังแล้วมันจะขยับได้อ่ะ
เอาเหรอ
มันจะเหมือน SCP อ่ะที่มันต้องสบตามันตลอดอ่ะ
เออต้องมันเป็น
ไอ้เหี้ยกูก็งงใครเอาอันนี้มากระสอบทรายมา
มันเป็นเหมือน ตัว มันเป็นเหมือนตัวอะไรสักอย่างในเอสอะไรนะ
มันคือหุ่นตุ๊กตาไม้เราต้องมองมันอย่างเดียวเราฆ่ามันไม่ได้ด้วยตัวเนี้ย
เออ ใช่ต้องมองห้ามหันหลังให้มัน
เอาจริงๆป่ะคุณอาร์คอ่ะเขาจะรอดอยู่แล้วเขาสนไงเขาล้นหาที่
เฮ้ยเขาได้กุญแจด้วย
<laughs> ได้กุญแจก็เท่านั้นอ่ะ
เฮ้ยอย่าง
เอ้ยเขาเข้าทาง
ล้นหาที่อ่ะ
เขาเปลี่ยนทางเข้าเป็นบันไดหนีไฟนี่ว่ารอบเนี้ย
เขาล้นหาที่ตายรู้ป่ะ
เฮ้ยบางทีเขาอาจจะแบบอุ้มฉันว่านะเราไม่น่าชนะสักรอบเลยว่ะ
คุณชายตายเพราะแมงมุมใช่ปะ
ใช่ตายเพราะแมงมุมกับหมีภูเลยแหละ
ตายคู่เลยเหรอเรียบร้อยวายเชียว
ตายคู่เลยโดนโดนคู่เลย
แต่กูอ่ะ
ไอ้คำสุดท้ายที่ผมได้ยินคือคุณชายร้อง
กูอะตกที่สูงตายเพราะมึง ไอ้เหี้ยแล้วตัวแม่งโคตรน่ากลัวท่าเดินแม่งอ่ะ
อุ้ยป้าย
เฮ้ยเอาไปตีได้เอาไปตีได้ตีแมงมุม
อืม เขาไม่รู้ว่าเขามาอยู่กับเราอ่ะ
อาร์ค
แม่งกูไม่รู้เว้ยว่ากระสอบทรายห้ามหันหลัง
อาร์คมีเยอะเชื่อผมนะ
อ๋อเห็นเป็นกระสอบทรายเหรอไม่ได้เห็นเป็นหุ่นใช่ไหม
เห็นเป็นหุ่นนั่นแหละหุ่น
ไอ้หม้อ
อุ้ยกาน้ำ
การน้ำ
เจอหม้อ
ร้อน อุ้ยเขาได้ของเยอะอยู่นะรีบกลับไปดีกว่าไม่ต้องไปแล้วนะไม่ต้องไปแล้วกลับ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 
กลับเถอะคุณอาร์คกลับเถอะคุณอาร์คกลับเถอะ
โลภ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  ก็คงไม่กลับแล้วล่ะ
เป็นผมผมจะไม่กลับไปอีกรอบหนึ่งอะ
เออเขาต้องไปสองรอบ
ผิดทางคุณอาร์คผิดทางอุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเจอหุ่นเจอหุ่น
อุ้ย
ร้อยเหี้ย
อย่าพูด
คุณอาต้องมองต่อไป
คุณอาร์คนิ่งเลยว่ะคุณอาร์คนิ่งเลยว่ะ
ขนลุกเลย
อุ้ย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  เหี้ยอยากน่ากลัวชิบหายสัส
คุณน่ากลัว
คุณอาร์จะถอยหลังทำไมคุณอาร์ไม่หันหน้าไปสู้มัน
เหี้ยเราจะรอดยังไงอ่ะ
อาร์คเดินผิดทางแล้ว
เออไม่ก็เดินไปแล้วมองมันตลอดไงเดินไปชนมันได้แค่มองมันอ่ะ
แล้วถ้าสุดท้ายข้างหลังเป็นทางตันอ่ะ
ไม่ ก็เรียบร้อยไม่เราเดินทะลุมันได้เว้ยขอแค่เรามองมันตลอด
มัน เดิน
เอา
เว้ย
ได้ใช่ใช่
เดินทะลุได้เหรอ
ไม่แต่ว่าคุณอาร์ตกำลังเข้ามาลึกเรื่อยๆคุณอาร์ตต้องออกไปข้างนอกเลย
เดินทะลุได้ก็ นาเขาไม่รู้ไง เขาไม่รู้
<laughs> หลอนแล้วกู
ไอ้เหี้ยคุณอาร์สติแตก
ไม่ข้างบนนี้แบบทาง
แน
คุณอาร์สติแตกกูบอกเลย
่
บอกเลยคุณอาร์สติแตก
เฮ้ยน่ากลัวชิบหายเลยสัตว์
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คุณอาร์สติแตกอะกูบอกเลย
ปิดประตูมันเข้ามาได้ปะ
ปิดประตู
ไม่ได้
ได้
มันจะวิ่งผ่านประตูเหรอ
ได้เหรอ
อ๋อไม่ได้ว่ะปิดประตูแล้วเข้าไม่ได้
อาร์เขาไปผิดทาง
เขากำลังเขาหาอันนี้ไงเขาจะไปเอาหลอดไฟปะ
เขามาผิดเนี่ย
โอ้เขาก็ไม่น่าลึกลับขนาดนั้น
อุ้ยเหี้ยตกใจประตู
เขามาผิด
เกมกระตุก
เขาตกใจประตูเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ยคนน่ากลัว
เออเราเมื่อกี้เสียงกึกกึกมาเลยนะ
ทำไมอ่ะคุณลาไปแล้ว
คุณอาร์คผมจะบอกว่าคุณอาร์คสามารถเดินไปทะลุตัวมันได้นะขอแค่มองมันตลอด
เออ แค่มองมันตลอดก็พอมันจะไม่ทำอะไรคุณนะ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งทะลุประตูได้
ถ้ามองมันนะ
แล้วเมื่อกี้คุณอาร์คเดินคือคุณอาร์คอะเดินตรงไปใช่ป่ะคุณอาร์คมองขวามือคุณอาร์คเจอมันอะแต่จริงๆทางออกอะอยู่ตรงซ้ายมือนะคุณอาร์ค
เออ
ผมตายเพราะมันนี่แหละ
แล้วคุณอาร์ตเดินจะคุณอาร์ตดันเดินถอยหลังเลย
ที่น่ากลัวชิบหายเลย